นี่ แม่บอกต้องห่อตรงสูงนะแต่บังเอิญใบตองต้นเล็กค่ะ เดี๋ยวห่อแล้วไปแช่ตู้เย็นแล้วเราก็กินทีละห่อกินทีละห่อนะคะ อันนี้เราไม่ใช้เข็มกัดนะแต่ตัดมะพร้าวต้นเล็กเรานี่แหละใช้แรงงานทั้งนั้นเลยอ่ะสองห่อแล้วสองห่อแล้วจ้าสองห่อแล้วเข้ามาของสุมาลีสองห่อแล้วนะคะเล่นขายของค่ะ อ่ามันได้มาจากไหนรู้ไหมข้าวเหนียวของแม่ค้าส้มตำ ซื้อมา ยี่สิบบาท แล้วก็กินไปน้อยเดียวเหลือทำไรดีลองทำข้าวหมากดู หวานหอมมากเลยเพื่อน มันก็เลยนึกอยากเล่นขายของ ห่อข้าวหมาก ไปขายตอนเด็กอะ ห่อละสลึงเดียวหน้าหนาว แต่นี่มันเป็นน้ำไปซะแล้วนี่ เป็นน้ำแล้วเนี่ยจะห่อได้ไหมสมัยก่อนแม่จะห่อตอนที่คลุกกับแป้งเสร็จถึงจะห่อนะเพราะหน้าหนาวมันห่อได้ อุ้ยหน้านี่ไม่น่าไปตัดเลยสั้นไปนิดนึง ภาคใต้เขาจะห่อแบบนี้ค่ะ เขาจะทำให้หวานก่อนแล้วเขาค่อยห่อนะคะ โอเค เอานิ่มเข้าก่อนนะคะ นี่ เฮ้ยห่อข้าวหมากเขาต้องทรงสูงนะแม่บอก มะลิห่อข้าวหมากอ้วนเตี้ยนี่เป็นขนมกล้วยไปแล้ว ข้าวหมากสุมาลีเป็นขนมกล้วยไปแล้วค่ะเพื่อน อ่าข้าวหมากเขาต้องทรงสูงนะคะ ข้าวหมากเขาต้องทรงสูงนะข้าวหมากสุมาลีนี่อ้วนเตี้ยเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรหรอกเรามีใบตองเล็กก็ เสร็จไปแล้วหนึ่งห่อเห็นไหมเห็นไหมยังทำได้อยู่นะ ทำได้ทำได้อ่ะห่อถัดไปนี่ก็จัดใบตองมาเยอะเลย มีข้าวหมากอยู่กล่องนึงนี่ นี่ข้าวหมากอยู่กล่องนึงนะ ใช้แป้งแค่ครึ่งลูกเอง ข้าวเหนียว สิบห้าบาท แป้งครึ่งลูก อาใบตองนี่เช็ดทำความสะอาดแล้วนะ นี่วิชาแม่ให้มานะ แต่ใบตองเรามันต้นเล็กค่ะ ต้นเล็กอืมผมตัดเองนี่ผม อ่า น้ำเยอะไปเลย นี่เวลาภาคใต้เขาจะห่อกับใบพอนะ สุมาลีก็ เล่นขายของนี่แหละ อยู่บ้านปลดเกษียณนะทำอะไรอะเล่นขายของสิคะ จัดบ้านยังไม่เสร็จเลยเล่นขายของแหละ นี่ แม่บอกต้องห่อตรงสูงนะแต่บังเอิญใบตองต้นเล็กค่ะ เดี๋ยวห่อแล้วไปแช่ตู้เย็นแล้วเราก็กินทีละห่อกินทีละห่อนะคะ วันนี้เราไม่ใช้ เข็มกัดนะ แต่ตัด มะพร้าวต้นเล็กเรานี่แหละนี่ใช้แรงงานทั้งนั้นเลยเอาสองห่อแล้วอ่าต่อไปต่อไป อืมรีบหน่อยรีบหน่อย แม่บอกว่าอย่าช้าทำงานต้องรีบรีบ เอาหวานมือซะแล้ว โอ้ยหวานจริง หวานมากเลยค่ะ ที่ภาคใต้เขานิยมกินกันนะหน้าลงหน้าร้อนหน้าไหนไม่สนใจข้าวหมากเนี่ยแต่ถ้าบ้านเรานิยมกินตอนหน้าหนาวนะ แม่จะทำเป็นโถๆกับทำไปขายนะคะสุมาลีนี่แหละแม่ค้าตั้งแต่เด็กนะคะ เดินขายข้าวหมากให้แม่ตั้งแต่เด็กเลยห่อละสลึงหนึ่ง ห่อละสลึงค่ะ ห่อละสลึงนะคะ โอ้ยอย่าให้น้ำไหลนะเสียดายเสียดายมันหวานหวานนะคะ หวานเจี๊ยบเลย โอเค ยังดีอยู่มือเรายังไม่แข็งนะคะ ทำได้ดีอยู่จ้า อ่ะสามห่อแล้วค่ะสามห่อแล้ว ต่อไปต่อไป โอ้เราจะห่อได้กี่ห่อเนี่ยตายแล้วใบตองหมด เอาแค่นี้พอที่เหลือเราก็กินเองนะ โอ้ย กินจนหลับแล้วเนี่ยอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะ กินเยอะไม่ได้นะคะน้ำตาล ประโยชน์มากเลยนะคะข้าวหมากเนี่ย นี่มะพร้าวเราก็ปลูกเองนะคะ ใบกล้วยก็ปลูกเอง ข้าวหมากอะแป้งข้าวเหนียวอะซื้อมาจากร้านส้มตำไม่เชื่อหรอกที่แม่บอกกัน มือสกปรก ไม่สะอาดทำข้าวหมากเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวดำไม่เชื่อ ไม่เชื่อ นี่ ข้าวเหนียวจากร้านส้มตำที่กินเหลือนั่นแหละค่ะ สูตรของแม่นั่นแหละ นึ่งข้าวเหนียวเสร็จก็นึ่งเสร็จพอข้าวเหนียวเย็นก็มาล้างล้างล้าง หนึ่งเม็ด กับอีกเศษหนึ่งส่วนสามนะคะต่อข้าวเหนียวหนึ่งกิโลก็พอข้าวเหนียวนึ่งเสร็จปุ๊บ เอามาผึ่งให้เย็นแล้วก็ไปล้างนะล้างเสร็จก็มาคลุกกับแป้งข้าวหมากนะคะหนึ่งกิโลแม่บอกเอาไปเลยแป้ง สาหนึ่งก้อนกับเศษหนึ่งส่วนสามนะแม่กลัวไม่หวาน แม่นี่ชอบหวานมากเลย เอาไปตุมารีก็ ทำตามแม่ เล่นขายของนี่ อ่าเสร็จพอดี อึ๊บนี่ เอาแค่ห้าห่อก็พอนะคะ ข้าวหมากนะประโยชน์บอกให้นะเยอะแยะเลย โอ้ยน้ำหยดเลย นี่ เล่นขายของห่อข้าวหมากค่ะ ที่เหลือทำไงคะ รับประทานสิคะไหนลองชิมดิ อื้อหือ หวานเจี๊ยบเลย โอ้โหหวานที่สุดเลย อือหือ อืม อืม ขาวสะอาดเลยไม่เหลืองอย่างที่แม่บอกเลย เวลาแม่ทำแม่บอกโอ้ยไปนั่งไกลๆอย่าหายใจรถแม่นั่งห่อข้าวหมากกับแม่ก็กั้นหายใจด้วย โอ้อร่อยอร่อย อืม กินอวดเพื่อน เสร็จแล้วไม่ตัดแล้วนะลงเลยละเพื่อน